ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับมา มีเมนูนะครับจากมดแดงนะครับ ก็มีแม่เป้งกับไข่มดแดง เดี๋ยวจะมาคั่วนะครับ พอดีคุณแม่ไปแหย่มานะครับคั่วง่ายๆนี่แหละคั่วแบบบ้านๆเลย แล้วก็กินกับข้าว เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่แบบกินง่ายแต่อร่อยนะครับ เดี๋ยวมาลงมือทำนะครับ น้ำมันใส่นิดเดียวผมใช้น้ำมันหมูนะครับ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะฮะ
โอ้ห้างขึ้นมากละ
ก็น้อยหนาเต้มันหั่นเต้ เปิดไฟแล้วเนาะ ครับ เป็นกับข้าวมื้อหนึ่งได้นะฮะท่านผู้ชม ไม่ได้ ทำเพื่อที่จะชิมเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ทำกับข้าวเลย นะครับ ก็การคั่วใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ เกลือ อันนี้เสร็จเราใส่ไปได้เลยนะครับเห็นไหม นะฮะ เราก็ค่อยคั่วไป เร่งไฟอีกนิดนึงนะฮะ มาแล้ว คั่วให้มันแห้งนะ ให้มันแห้งแล้วค่อยใส่เกลือนิดนึงนะครับ
โน้กูมาก่อนหมด
อันนี้มันสมอกแหม มันสมอกนี่ ปีสมอก ก็คืออันนี้คุณแม่ไปแย่มาเมื่อกี้นะครับ ประมาณ2รังนะครับ รอบๆบ้านหลังน้อยนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ผมได้กินเป็นประจำนะ ก็ง่ายๆสุดๆก็คั่วเนี่ยครับ ที่รสเผ็ดขึ้นมาหน่อยก็คั่วเสร็จก็เอาไปตำน้ำพริกนะครับ กิน ใส่เกลือได้เลยนะครับ เริ่มแห้งแล้ว อย่าเยอะนะครับ นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรสมันนิดหน่อย แล้วก็ให้มันเค็มนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วยตัวนี้เพิ่มนะฮะ นะครับ ผงชูรสแล้วกัน นะครับ ไม่ว่ากัน นิดเดียวนะฮะ นี่ เริ่มหอมแล้วฮะ หอมมากเลย ใครที่เคยกินนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพเองหรือว่าต่างจังหวัดเองนะครับที่ไปซื้อมาก็แล้วแต่ก็คงจะ รู้ถึงกลิ่นเวลาคั่วนะครับ กระเด็นแล้วนะฮะ โอเคท่านผู้ชม ได้แล้วนะฮะพอแล้วปิดแก๊ส แล้วก็ ชามอยู่ไหนหมด นี่นะครับ ท่านผู้ชมเมนูนะครับ ไข่มดแดงกับแม่เป้งคั่วนะครับใส่เกลือผงชูรสนิดหน่อยนะครับผมก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับอันนี้ง่ายที่สุดนะครับเมนูง่ายๆแต่ว่าการหามานี่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับถ้าบ้านนอกก็ หน้านี้มันร้อนก็ช่วงนี้ประมาณเมษานี่แหละไข่เขาจะเริ่มใหญ่นะครับผม กินกับข้าวได้เลยนะครับ ก็ตักราดข้าวได้เลยนะครับ ข้าวก็จะเป็นข้าวตังนิดหน่อยนะครับ เป็นหนึ่งมื้อได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้มาทิ้งท้าย ที่มื้อ แบบบ้านๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ